วันนี้ทำเมนูง่ายๆคั่วเคยหมูสับกับถั่วคางพอได้แรงกันและแข้งแข้งกับเสียงเวียดไม่หยุดร้องทีเด้เอามาดับเตรียมก้องกันแล้วถั่วคางหมูสับหัวหอมหัวเทียมปลีปลีซอสใบกรูดปรุงกับน้ำตาลพอดับทำก็ ทิ่มหัวเทียมหัวหอมแล้วก็หลีปลีซอสยาบยาบพอน้ำมันลงในถาเลยพอลุ่มลุ่มเครื่องที่เราทิ่มมันเลยใส่ลงไป พอหอมหอม เคยดีตาม ก็ใส่หมูสับ สับสุกไรก่อน ปรุงกับน้ำตาลแดง อย่างเดียวพอเคยมันเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลดับลายก็ใส่ถั่วค้างเลยคว้านให้มันบางบางสักนิด ใส่ลงไปคั่วพอดุงดุงพอ ถั่วมันได้กรอบทีนี้ก็ใส่ใบโลโดดลงไปเลยดีปีซอสปิดไฟเลย หอมฟุ้งไปเลยเปล่าเปล่าไม่ผักทำไร เวียดรองดังเถื่อนท้องไปหมด เดี๋ยวว่างๆก่อไฟเข้าเวียดกันแล้วเลยได้แล้วอันเมนูสองเมนูอันคั่ววัวเท กินกันเร็วไหมอ่ะเดี๋ยวช่างก็ทำไม่เลยนะเอามัวแต่โมเรื่องอื่นควายนี่ก็เคยเสร็จเร็ว ดับข้าวสวยร้อนๆมาจ้า จับป่าเอาเละเคยกวน